ถูกสลับสลับกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าหากว่าเราเล่นทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนะครับก็จะมีกำไรดูจาก10 งวดย้อนหลังนะครับช่วงนี้ถูกเกือบทุกงวดเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีแบบว่าฟันปลาบ้างก็มาติงเกลช่วยไปนะครับ ในช่วงนี้นะ10 งวดที่ผ่านมาเขาชนะถึง7 งวดเลย สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสแกนหวยนะโดยแอปพลิเคชัน SharkFin หวยรัฐบาลเดี๋ยวเราวันนี้เรามาตรวจการบ้านกันนะฮะแล้วก็หวยลาวฮานอยหวยหุ้นเนี่ยช่วงวันที่ 19 ถึง 25 พฤษภาคม 68 เนี่ยนะฮะ เราใช้สูตรใดบ้างนะในการเล่นนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับก็เข้าไปกด สมัครสมาชิกก่อนนะครับเพื่อจะได้ ดูสูตรได้ทุกตัวนะฮะดูสูตรเนี่ยจะอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับท่านก็สามารถกด สมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ชำระเงินได้นะฮะ อ่ะทีนี้เนี่ย วันที่ 16 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็หวยรัฐบาลเนาะ ก็ออกมาเรียบร้อยนะครับทางสูตรวายุของเรานะฮะก็2ตัวล่างนี้ก็เก็บไปนะครับนี่ตรงนี้ นะก็ถูกไปนะครับถูกด้วยเลข นี่2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างของเขาก็คือ87นะฮะก็ถูกไปเรียบร้อยนะครับโดยสูตรวายุนะครับ ก็ ยินดีด้วยนะสำหรับคนที่ถูกหวยนะหวยรัฐบาลนะเดือนหนึ่งได้2ครั้งก็มาลุ้นกันไปทีนี้เรามาดูหวยอื่นกันบ้างนะครับว่าสัปดาห์นี้มีอะไร มีเลขอะไรหรือสูตรอะไรที่น่าเล่นบ้างนะครับไปเลย เริ่มจากหวยลาวนะหวยลาว อันเนี้ย อาจารย์ก็ทำกันบ้านมาทุกๆสัปดาห์นั่นแหละเพียงแต่ว่า สัปดาห์นี้เนี่ยหวยลาวเนี่ยยังไม่ค่อยน่าเล่นนะยังไม่ค่อยน่าเล่นแต่ถ้าใครอยากเอาเลขไปใช้แบบว่า เอาไปใช้ รวมเลขหรือรวมสูตรอะไรกับที่อื่นนะครับก็สามารถใช้ สูตรวายุได้นะครับเพราะว่าอัตราการถูกของเขายังไม่สูงมากนะยังไม่สูงมากก็ยังแบบว่าติดติดดับๆนะครับแล้วก็สูตรอื่นก็ยังไม่แนะนำนะฮะยังไม่น่าไว้ใจนะครับสำหรับหวยลาวนะที่นี่จะเป็นอะไรที่ประมาณว่าถ้ามันยังไม่โอเคเนี่ยก็จะยังไม่แนะนำนะครับอย่างเงี้ยแบบ ไม่ถูก3งวดอย่างนี้นะครับสูตรพิเศษเนี่ยเราก็ไม่ได้แนะนำแต่ก่อนหน้านี้เห็นไหมเขาถูกแบบ4งวดติดกันเลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับ เอาล่ะทีนี้เนี่ยสูตรที่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยมันก็น่าจะมีสูตรวายุนะครับถามว่าสูตรโบราณยังเดินได้ไหมสูตรโบราณยังเดินได้นะครับแต่ว่าคุณจะต้องใช้มาติงเกลช่วยนะครับก็คือมีการทบทุนนะสำหรับสูตรโบราณนะครับใช้สูตรโบราณก็ได้นะ ถ้าเป็นสูตรวายุก็อาจจะต้อง รวมสูตรกันนะครับเอาละทีนี้ สูตร ต่อไปนะครับก็คือหวย ฮานอยนะ เป็นฮานอยพิเศษด้วยนะครับเข้าไปดูในสูตรผสมนะสำหรับคนที่เล่นฮานอยได้ก็จะต้อง ใช้สูตรผสมอยู่แล้วนะครับนอยพิเศษนะนอยพิเศษ นอยพิเศษเนี่ย2บน2ล่างเนี่ยนะครับก็ใช้สูตรวายุเล่นได้เลยเพราะว่าทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเขามี แบบถูกสลับกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าหากว่าเราเล่นทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนะครับก็จะมีกำไรดูจาก10งวดย้อนหลังนะครับถ้าเอาสูตรโบราณนะ นอยพิเศษเนี่ยไปเล่นนะครับก็จะ ถูกแบบเรียกได้ว่าเกือบทุกงวดเลยมีแพ้อยู่งวดหนึ่งนะครับ ถ้าแยกบนแยกล่างก็จะเป็นแบบนี้การแยกบนแยกล่างเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถทบทุนได้หรือมาติงเกลได้ในงวดที่ อยู่ด้านบนนะฮะที่ออกบนนะครับหรือ ล่างนะครับเราก็จะมาติงเกลเฉพาะส่วนของตัวล่างได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อผสมกันไปนะไม่ได้แยกบนล่างก็อาจจะ มาติงเกลได้เฉพาะเนี่ยตัวส่วนที่เป็นแพ้ตรงนี้นะครับ เอาละทีนี้เนี่ยนอยพิเศษนะฮะก็ถือว่าเล่นได้นะเล่นได้ด้วยสูตรโบราณนะสำหรับฮานอยพิเศษ นะครับแล้วก็ต่อไปกระโดดไปที่ลาวทีวีครับ พวกกลุ่มลาวเนี่ยจะมีตัวที่ work ก็คือลาวทีวีนะ2บนเนี่ยไปสูตรวายุ คือเล่นคนละสูตรรู้สึกนะสูตรเดียวกันคือเขาวิ่งมาสักประมาณสัก20งวดแล้วนะครับที่ run มาได้นะฮะ run มาแบบวิ่งไกลๆเลยนะครับช่วงนี้ถูกเกือบทุกงวดเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีแบบว่าฟันปลาบ้างก็มาติงเกลช่วยไปนะครับ แล้วก็ ส่วนเป็น2ล่างเนี่ยนะฮะนะ2ตัวล่างนี้ก็ใช้มาติงเกลนะครับคือไม่ได้แพ้แบบห่างๆกันฉะนั้นเวลาเราเล่นนะครับเราก็สามารถที่จะ งวดไหนแพ้เราก็ทบทุนมาติงเกลไปได้นะครับ ฉะนั้นเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้ติดดาวเลยนะสำหรับลาวทีวีรอบนี้นะครับต่อไปลาวสามัคคีครับ ลาวสามัคคีเนี่ย2ตัวบนนะครับใช้สูตร วายุเช่นเดียวกันแล้วก็เล่นมาติงเกลไปเลยนะฮะก็วิ่งอย่างนี้ประมาณสัก20งวดแล้วนะครับก็ถือว่าตามกันได้นะฮะสัปดาห์นี้ได้สัปดาห์หน้าก็ตามได้แต่ถ้าหากว่าเขาแพ้ติดกัน3งวดเราต้องเบรกไว้ก่อนนะครับเพื่อ ดูว่าสูตรอาจจะไม่เดินแล้วนะครับ เอาละต่อไปลาวกาชาดครับไปดูซิ ลาวกาชาด2ตัวบน วายุเช่นเดียวกันนะในช่วงนี้นะ10งวดที่ผ่านมาเขาชนะถึง7งวดเลย นะก็ตามได้นะครับงวดไหนแพ้เราก็มาติงเกลไปนะอันนี้ก็เล่นไม่ยากครับหวยเพิ่งจะเริ่มเดินมาเมื่อประมาณสัก10งวดที่ผ่านมานะครับ ต่อไป หุ้นรัสเซียหวยหุ้นรัสเซียเนี่ยส่งเข้าประกวดนะครับ หวยหุ้นรัสเซียเนี่ย สองตัวล่างนะครับเขาใช้สูตรวายุนะครับ แล้วก็เดินมาอย่างนี้ประมาณหนึ่งแล้วนะโอเคมีผิด3งวดบ้างนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วเขาก็ยังแบบ ยังได้อยู่นะฮะสำหรับ เราสามารถที่จะ ทำมาติงเกลได้นะครับทบทุนได้นะสำหรับ สูตรวายุนะครับหุ้นรัสเซีย แล้วก็หุ้นนิเคอิครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับนะมาติงเกล ที่ สูตรพิเศษนะครับ2ตัว ล่างนะก็ใช้มาติงเกลได้นะครับก็เดินมาโอเคดีนะฮะคือมันไม่จำเป็นต้องเดินถูกทุกงวดนะครับสำหรับสูตร พิเศษเพราะว่าสูตรพิเศษเขามี ต้นทุนที่ไม่แพงมากนะครับสามารถที่จะตามได้ สบายๆอยู่แล้วนะครับมาติงเกลทบทุนได้ยังไงกำไรแน่นอนนะครับสำหรับนิเคอิเช้านะครับช่วงนี้อ่ะโอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะก็หวยไม่ได้เดินเยอะมากนะครับก็เป็นธรรมชาติของหวยนะครับไม่ได้โอ้โหเดินช่ำๆกันในทุกวีคทุกสัปดาห์นะครับแต่ก็ ว่าวีคไหนที่อาจารย์ดูให้แล้วว่าตรงนี้ติดดาวเล่นง่ายนะครับก็เล่นไปแต่ถ้าวีคไหนมันดูไม่ค่อยแบบไม่ค่อยน่าเล่นนะครับก็ระมัดระวังกันนะครับในการเล่นแต่ถ้าอันไหนแบบว่าโอ้โหเดินกันช่ำๆเลยก็จัดไปได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็สมัครสมาชิกกันด้วยนะครับนะ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ